บ่อยครั้งที่เราจะได้พบเห็นข่าว ว่ามีประชาชนไปทำการซื้อสินค้าและบริการ และได้ชำระเงินครบถ้วนแล้ว แต่กลับไม่ได้รับสินค้าและบริการนั้น หรือได้รับสินค้าและบริการ ที่ไม่มีคุณภาพ ไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้ อันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน และนำมาซึ่งข้อพิพาทระหว่างประชาชน กับผู้ขายสินค้าและผู้ให้บริการ ซึ่งคดีข้อพิพาทในลักษณะนี้เราเรียกว่าคดีผู้บริโภค คดีผู้บริโภค คือคดีแพ่งระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจ ที่มีข้อพิพาทกันเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย อันเนื่องมาจากการบริโภคสินค้าและบริการ โดยฝ่ายประชาชนจะอยู่ในฐานะเป็นผู้บริโภค ส่วนฝ่ายผู้ขายสินค้าและผู้ให้บริการ จะอยู่ในฐานะของผู้ประกอบธุรกิจ หากปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ประกอบธุรกิจ กระทำการอันมีลักษณะเป็นการละเมิดต่อสิทธิของผู้บริโภคแล้วนะครับ กรณีนี้ผู้บริโภคย่อมมีสิทธิที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นคดีผู้บริโภคได้ครับ สำหรับวิธีการฟ้องคดีผู้บริโภค เราจะแบ่งออกเป็นสองวิธีใหญ่ๆนะครับ วิธีแรกคือ ตัวผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหาย ไปดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาลโดยตรง กับวิธีที่สองคือเป็นการดำเนินคดีโดยผ่านพนักงานอัยการ สำหรับวิธีที่สองก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญคือ ตัวผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายนั้น จะต้องไปดำเนินการร้องทุกข์ต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบนะครับ เมื่อสคบได้รับเรื่องครับก็จะทำการพิจารณาเบื้องต้น หากเห็นว่ามีมูล สคบจะเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่าย มาทำการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อระงับข้อพิพาท แต่ในกรณีที่ไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้นะครับสคบก็จะมีมติส่งเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดี พนักงานอัยการเมื่อได้รับเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ ก็จะทำการพิจารณาข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย ตลอดจนพยานหลักฐานทั้งหมด หากเห็นว่ามีครบถ้วนเพียงพอแล้ว พนักงานอัยการก็จะดำเนินการยื่นฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคต่อศาล รวมทั้งจะดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นศาล เช่นการว่าความ สืบพยาน จนกระทั่งศาลได้มีคำพิพากษา รวมถึงการอุทธรณ์ฎีกา หรือแก้อุทธรณ์หรือแก้ฎีกา จนคดีถึงที่สุดครับ